สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาจอยเพื่อเล่นเกม FIFA ยี่สิบสาม หรือเกมทั่วไปนะครับ ผมมีสินค้าของ oker นะครับ อันนี้ผมแนะนำแค่จอยนะครับ จอยรุ่นนี้นะครับ เป็นจอยเพิ่งออกใหม่นะครับ ชื่อรุ่น g9 นะครับ เป็นแบบเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ มีรองรับระบบ Windows PC Android ที วี Set Media Box แล้วก็ PlayStation สาม นะครับ อันนี้คือไม่ต้องแปลงนะครับ เสียบเล่นได้เลยนะครับสำหรับ FIFA ยี่สิบสาม นี่นะครับ ภาคนี้นะครับ มันจะมีตัวป้องกันโปรแกรมโกงนะครับ Anti Cheat นะครับ ถ้าสมมุติใครใช้โปรแกรมแปลงจอย หรือโปรแกรมอื่นๆที่โปรแกรม Anti Cheat สงสัยนี่มันจะบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกมนี้เกมจะไม่เซฟให้เรานะครับ พวกจอยรุ่นเก่าๆนี้ไม่สามารถรองรับได้แล้วนะครับ รุ่นไหนนะครับที่ไม่รองรับนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มีรุ่นนี้นะครับที่นิยมใช้กันนะครับ มี ยู เจ็ดศูนย์หก นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับไม่รองรับแล้วนะครับ ปกติเราเล่นเกมทั่วไปหรือเกม FIFA นะครับ เราจะใช้โปรแกรม เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี แปลนะครับ แต่ภาคนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รองรับครับ ผมเลยมาแนะนำจอยรุ่นนี้นะครับ ของ g9 เลยครับ อันนี้มีระบบสั่นในตัวของจอยด้วยนะครับ ผมลองซื้อมาเล่นดูแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วจอยมีปัญหาก็ติดต่อร้านที่ซื้อได้เลยนะครับ จอยรุ่นนี้นะครับ ราคาย่อมเยาครับ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ